กรมการพัฒนาชุมชนโดยจังหวัดสกลนคร ขอเชิญชวนประกวดหมู่บ้านต้นแบบ ในโครงการ เก้าต่อสิบ ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ปวงชนชาวไทย และสนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษาต่อยอดแนวพระราชดำริ เพื่อคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบ ในการน้อมนำแนวทางพระราชดำริไปปฏิบัติ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อม เปิดรับสมัครหมู่บ้านที่จะเข้าร่วมประกวดในระดับจังหวัด ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมู่บ้านที่ชนะเลิศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม จะได้รับรางวัลในการพัฒนาหมู่บ้าน หมู่บ้านละ หนึ่งแสน บาท พร้อมโล่รางวัล และรองชนะเลิศทั้งสามด้าน ด้านละหนึ่งรางวัล หมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ โครงการ เก้าต่อสิบ ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อพัฒนาชุมชน